สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบเครื่องกลึงรูครับ ของแบคโฮนะครับ เครื่องกลึงสนามนะครับ นี่นะครับ รูมันเฟื่องนะครับ เราก็ออกพอกแล้วก็จะกลึงรูขึ้นมาใหม่ครับ ให้ฟิตเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ มีปุ่มนะครับ เปิดปิดนี่เร่งความเร็วครับ ผมใช้ไม่เป็นนะครับ ถ่ายมาให้ดูเฉยๆนะครับ นี่จะเป็นรูสำหรับใส่ใบมีดนะครับ นี่นะครับ พอใส่ไปแล้วมันก็จะหมุนๆแล้วก็จะดันเพลานี่เข้าไปครับ แล้วก็จะไปกลึงรอยที่เราเชื่อมไว้นะครับ นี่ครับ มีทั้งแบบที่ใช้มือหมุนธรรมดาครับ แล้วก็แบบอัตโนมัตินะครับ เครื่องนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
20,000
20,000 เกลือๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ